สวัสดีครับ ผมนายธนินโชติ เลิศนิธิธนพรครับ วันนี้มาเป็นตัวแทนของนิสิตที่เรียนวิชาผู้ประกอบการผลิตพืชระบบเกษตรอัจฉริยะ หรือที่เราเรียกว่า IoT กันนะครับ ในวิชานี้ครับประกอบไปด้วย 4 วิชาย่อยนะครับ ก็คือ 1. ไมโครคอนโทรลเลอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงเพื่อการผลิตพืช 2. Mobile Application และระบบ IoT Cloud เพื่อการผลิตพืช 3. ระบบควบคุมอัตโนมัติเพื่อการผลิตพืช และ 4 ครับ ปัญญาประดิษฐ์เพื่อการผลิตพืช มีเพื่อนหลายท่านนะครับที่เรียนด้วยกันนะครับในวิชานี้ เดี๋ยวอย่างไรเราไปติดตามดูนะครับว่าสิ่งที่เรียนมา จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี หลายๆอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกแต่เดี๋ยวอย่างไรให้เพื่อนเขาเป็นคนบอกดีกว่าครับ ติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายเชิดชัยกรสำรงนะครับ ชุดวิชานี้จะเป็นการปูพื้นฐาน basic นะครับ เกี่ยวกับ โปรแกรม C++ นะครับ ซึ่งจะเป็นโปรแกรมพื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรม ซึ่งจะเอาไปต่อยอดในการเขียนไม่ว่าจะเป็น Thunkable หรือว่าจะเอาไปเขียน Arduino นะครับในอนาคต ซึ่งวิชานี้อาจารย์ท่านก็จะปูพื้นฐานเกี่ยวกับการใช้ if else นะครับ แล้วก็การใช้ฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูของเพื่อนๆคนอื่นๆดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายดำรงศักดิ์ กันทยศนะครับ สำหรับรายวิชานี้ครับ Mobile Application และระบบ IoT นะครับ Cloud เพื่อการผลิตพืชนะครับ สำหรับรายวิชานี้นะครับ จะใช้ ในส่วนของ Thunkable นะครับ ในการเขียนโค้ดนะครับ โดยการต่อบล็อกนะครับ เพื่อให้เอาไปใช้กับแอปพลิเคชันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ไฟเขียวไฟแดงนะครับ เพื่อเอาไปสั่งเปิดปิด ระบบน้ำในฟาร์มนะในสวนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างในนี้ครับ อันนี้คือการสั่งเขียนแอปให้ลงในมือถือนะครับ แล้วก็ อย่างที่เราเรียนมานะครับ มันไม่ได้ยาก สำหรับเกษตรกรยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นรายวิชาของเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อนันต์ครับ สิ่งที่ได้นะครับผม คือเราได้ เขียนโค้ดลงในโปรแกรม หลังจากนั้นสั่ง โปรแกรมออกมาที่บอร์ด แน่นอน หลังจากออกบอร์ดแล้วเราก็เชื่อมต่อกับมือถือครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูด้วยมือถือตัวนี้ ครับ เปิด ครับ นี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในรายวิชานี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับผลงานของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ในกลุ่มเกษตร IoT นะครับที่ได้ทำออกมานะครับก็สุดท้ายนี้จะต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ผู้สอนวิชาเกษตร IoT หรือเกษตรอัจฉริยะนะครับทุกท่านนะที่มอบความรู้และประสบการณ์ต่างๆนะครับมาให้พวกเราสามารถได้นำไปต่อยอดนะครับเพื่อใช้ในส่วนของตัวภาคธุรกิจของพวกเราเองนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ